สวัสดีครับวันนี้นะคะอยู่ในช่อง KandNot นะครับ ในครั้งนี้เรามาเล่นเกม Minecraft เอาชีวิตรอด ก็มาเล่น Minecraft อืม อาจจะดูงงๆนะเพราะเมื่อก่อนเราเคยเล่น Minecraft แต่อยู่นี่ไม่ได้เล่นก็กลับมาเล่นนะ เออ อย่าลืม อันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดอะไรให้น็อตด้วย โอเค มา มาไปตัดไม้กันก่อนไป อืม ขอดูวิวแป๊บหนึ่ง ไป ตัดไม้กัน มาตัดไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ตัดไม้ไปก่อน อาจจะมีคนสงสัยว่าน้องเล่น Minecraft แต่เล่น Minecraft ที่ไหนน้องเล่น Minecraft ในโทรศัพท์ แต่อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ของแท้นะ อันนี้เป็นของอีกแบบหนึ่งเป็นของฟรี อีกแบบหนึ่ง อาจจะไม่เหมือนของแท้หน่อยนะ แต่แบบที่พัฒนาเหมือนของแท้ก็ของแท้ยังไม่ได้ซื้อเลย ก็จะซื้อนะเอามาเล่นกับเพื่อน แต่ก็ยังไม่ได้ซื้อ ก็ ก็เลยมาทำ Minecraft กัน โอ้ มีไก่ มีแกะ เหมือนเดิมนะ ไหนดูซิ อืม บล็อกยังเหมือนเดิม ไหนสิ อึ๊บ วาง ทำตกคราฟแล้ว แล้วก็ เก็บก่อน เก็บยังไงเนี่ย เอา เก็บยังไง อ๋อ กดค้างปะ ลง เราไม่รู้นะเก็บยังไงนะ เพราะเราเพิ่งจะกลับมาเล่น แล้วก็มันอัปเดตอะไรเยอะแยะ ก็จะไม่เหมือนแบบเหมือน Minecraft เมื่อก่อนอะ ก่อนเราเคยเล่น Minecraft มันง่ายกว่านี้ ว่าข้อความอะไรขึ้นเนี่ย มา อึ๊บ มาตอนนี้ก็ขุด อะไรนะ ขุดหินก่อน แล้วก็มาขุดหินก่อนนะไอ้นี่ แล้วก็จะสร้างบ้านในใต้ดินไปเลย มา เอาชีวิตรอดครั้งแรกจะเป็นยังไงนะ เฮ้ขุดไป เฮ้ขุดไปเรื่อยเอาหินให้เยอะที่สุด มา ทำสติ๊กก่อน ทำโต๊ะคราฟใหม่หรือเอาโต๊ะคราฟมา ทำ pickaxe ขวานก่อน อืม อ๋อ ทำอันนี้ได้ที่เกี่ยวข้าว เตาเผา กล่องสักสองอัน เพื่อ เพื่อไอ้นี่จะอยู่ใต้ดินก่อน เพราะ part นี้ยังไม่สร้างบ้าน เอาไว้แบบว่าคลิปหน้า คลิปหน้าอาจจะสร้างบ้าน คลิปนี้ก็แบบ เอิ่ม มาเล่นแบบว่าฝึกก่อนอะไรก่อน ตอนนั้นเล่น Minecraft ไม่ค่อยเก่งอะ ยังไม่รู้เท่าไหร่เลยการเผาอะไรยังไม่รู้เลย มันก็กดมั่วๆ อ๋อ เผาได้ โอเค หู มืดแล้ว ไหนไปเดินไหม มา มาเฟ่ อู้ creeper ใช่ปะ ใช่ creeper ปะ โอ้ย อ้าว โอ้โห ซอมบี้ ซอมบี้ชุดชุดก็ โอ้โอ้ย เดี๋ยว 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 <laughs> ใจเย็นๆเฟซ ซอมบี้ เพิ่งจะเล่น ใจเย็นๆ โอ้โห มา มา มาทั้งหมู่บ้านเลย รอบนี้อ่ะ เอากดไม่ติด เล่นในมือถืออาจจะยากๆหน่อย เพราะแบบ ปุ่มมันปรับได้แค่เนี้ย แต่ปรับให้ใหญ่ที่สุดนี่คือใหญ่ที่สุดแล้วนะ บางทีกดไม่โดน บางทีก็กดโดน มา มีใครไหม อืม แมงมุม ตีได้ไหม เอาตีได้ อู้เดี๋ยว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 ใครตีหลัง โอ้แมงมุมสองตัว อู้ อู้ ไอเออ ไอใหญ่ไปด้วย โอเค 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 ขึ้นก่อน ซ่อนก่อน ซ่อนก่อน เดี๋ยว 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 ซอมบี้ ไหนตีสิ ตีไม่เห็นดรอปอะไรเลยอ่ะ อู้ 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 หนึ่ง เปี้ยง ดรอป น่าจะดรอปเนื้อซอมบี้มา โอเค ตรงนี้ก่อน อู้ อะไรอ่ะ หึ อะไรอ่ะ มาวาร์ปอะไรอ่ะ โอ้โห วาร์ป สายฟ้าแลบ โอเค กลับมาละ ก็ ไอ้ที่ โอ้โห เมื่อกี้ เมื่อคืนนี่คือแบบ สงครามซอมบี้มาวิ่งหนีมา โอ้โห เจอทั้ง creeper เจอ skeleton มั้งนะ เจอก็ โอ้โห เยอะแยะ ให้ตายเลย ตายเลยแล้วคือเราจำจุดตายไม่ได้อะ ไม่รู้จุดตายอยู่ที่ไหนของเลยหายหมด เดี๋ยวจะตีขนแกะก่อนเอามันคราฟเตียง เผื่อตอนคืนต้องนอนอ่ะ คือเมื่อคืนหนีไม่พ้นเลยอ่ะ เมื่อคืน มาตีวัว โอเค เนี่ย รอย รอยการต่อสู้กันเมื่อคืน เกผ่านดอกทานตะวันไป ขนแกะ ตี ตี อืม ยังเหมือนเดิมนะ Minecraft ไอ้ที่ไอ้นี่ไม่รู้นะคิดเองนะ เพราะเราไม่ได้เล่น Minecraft นานมาก มา เดี๋ยวไอ้นี่จุดที่เรายืนแนะนำตัวนี่ นี่กล่อง ไม่ใช่กล่องอะไรนะ ตกคราฟ อืม เอ๊ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เราไม่ได้ทำไม้นี่ อ๋อ เราทำ ทำไม้บล็อก ทำสติ๊กก่อน อืม เอาเป็นที่ขุดใหม่ โอ้โห damage สองด้วย โอเค โอ้ อะไรขึ้นมา โอเค หู ซอมบี้เผาไหม้ อ้าว ตายแล้ว แอปเปิล เนื้อซอมบี้ด้วย เอ๊ะ จุดไหนนะที่มีขุดแร่ เอ๊ะ เดี๋ยว เดี๋ยว อ้าว ไอ้ที่ขุดหลุม ขุดหลุมทำฐานทัพไปไหนแล้ว อ่ะ อ้าว ล่าสุดหาไม่เจอตี ตีแกะก่อนแล้วกัน ไปไหน เออ อืม จำไม่ได้ฐานทัพอยู่ไหน โอเค กลับมาละ จากที่หานานมาก กว่าจะเจอ ก็คราฟเตียงมาเรียบร้อย เตรียมไปขุดแร่กัน เผื่อต้องใช้ นี่ไง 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 เหมือง เหมืองอยู่ใกล้บ้านเรามากเลย มา อืม มืดจังเลย หาถ่านก่อนตอนนี้ โอ้ เจอเหล็ก อืม โอ้ย มองอะไรไม่เห็นเลย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เจอถ่านละ ถ่าน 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 โอ้ โอ้ เดี๋ยว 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 อะไร อะไร โอ้ อะไรอ่ะ อ๋อ หิน หินตกไฟ หินตกไฟแน่ๆเลย เดี๋ยวแป๊บนึง มาขุดก่อน เดี๋ยวทำ ทำคอร์สก่อนค่อยขุด คราฟให้หมดแล้วกัน โอ้ อะไรขึ้นมาอีก มา ปักก่อน มืด ไหนที่ทับ อ๋อ นี่ไง ที่ทับเราเนี่ย โอ้ ถล่มมา เจอเหล็ก ขุดเหล็กไปแล้วนะ เอ๊ะ เดี๋ยว ทำไมเหล็กมันเป็น ไอ้ก้อนๆ ปกติเป็นบล็อกๆ ไม่ใช่เหรอ เจอลาวาด้วย หรือเปลี่ยนใหม่ หรือเปลี่ยนเป็นใหม่วะ ไม่รู้สิ เดี๋ยวหาข้อมูล หาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วกัน โอเค ปักไปก่อน ให้สว่างทั่วๆ อืม เจอเหล็กอีกก้อนหนึ่ง หน้าตาเหล็ก รู้สึกจะเปลี่ยนไปนะ และนี่แร่อะไรเนี่ย แร่อะไรไม่รู้เก็บไปก่อน หน้าตาเหล็กรู้สึกจะเปลี่ยนไป แต่เมื่อก่อนเมื่อก่อนเห็นเป็นแบบ ยังไงนะ แบบ เป็นเหล็กจริงๆอ่ะ พอนี้ไม่รู้เลยว่าเป็นเหล็กนะ ดีที่ไปหาข้อมูลมา โอ้ย ขึ้นยังไงเนี่ย โอ้ย เดี๋ยว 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 ขึ้นยังไง โอ้ย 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 อะไรเนี่ย อะไรเกิดขึ้น ขึ้นยังไง โอ้ย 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 โอ้โห ขึ้นน้ำยากมาก โอเค ขึ้น โอ้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ขึ้นก่อน อืดอืด มาขึ้นแล้ว มาเราหาทางออกจากที่นี่ดีกว่า จำได้ว่าอยู่แถวๆตรงนี้ อืม น่าจะใช่ ที่เราไม่ได้ปักไฟน่าจะเราน่าจะลงมาทางเนี้ย โอ้โห โอ้โหสองตัว วิ่งก่อน เอ๊ะ ตรงนี้ไม่ใช่ทางกลับเรานี่ นี่ทางกลับเราอยู่ไหนอะ อยู่ข้างบนหรือเปล่า มีทอส เอ๊ะ ไม่ใช่นี่ เราเพิ่งปัก นี่หรือข้างล่างข้างล่างก็ไม่น่าใช่ไปลองขึ้น เพิ่งขึ้น แอะแมงมุมดักนะ ไหนเราตีไป นี่ไง นี่ นี่ โอ้โห กัด อืม สับเป็นชิ้นๆ ได้ใยแมงมุม โอเค คนแรกอ่ะ เดี๋ยวขอขุดเหล็กแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราจะออกมาจากที่นี่กัน โอเค งั้นเรานอนตรงนี้แล้วกันก็ เอาไว้เจอ เจอกันใหม่ตอนเช้า โอเค ก็สำหรับวันนี้นะก็ ขอจบ Minecraft เอาชีวิตรอดพัก เอ่อ คลิปแรกของน็อตเองนะ เอาชีวิตเอาลิ้นพัน เอาชีวิตรอดครั้งแรกก็จบไปก่อนเท่านี้ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ติดตามในช่อง KandNot ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย